แม่ถนนไปโคกระกาอย่างสวยเลย ดูครับถนนไปโคกระกา แสลงไปโคกระกา อันนี้ช่างพาไปสูบสระ วันนี้รับจ้างสูบสระนี่ทีมงาน นี่ทีมงานช่างอยู่ข้างหลัง นี่แน่ทีมงานช่าง นี่ครับวันนี้มีพญานาค พาพญานาคมาด้วยวันนี้ ไปสูบสระครับ อันนี้รายได้เสริมนะรายได้เสริม รายได้เสริมคือการสูบสระ นี่บรรยากาศ หลังแสลงโทน ทางไปโคกระกาแม่ ไม่ได้มาหลายปีทางแม่สมบูรณ์มากเลยดูเขามีลาดยางแล้วนะ เดี๋ยวติดตามรับชมตอนสูบสระไปถึงสระกัน โอ้โหรถไถอาจจะโยกนิดนึงอ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอกครับใกล้ถึงแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน นี่ครับถึงไร่นาสวนผสมของครูตักแล้ว อันนี้กระท่อมโบราณหรือบ้านโบราณเนี่ย น่าจะเป็นบ้านโบราณ นะ ป้าสวัสดีครับ โอ้โห ไรนาสวนผสมของครูสุดยอดเลย ยังงามเลยครู
เข้าไปดูอ่ะ
เข้าไปดูใช่ไหม
เข้าไปดูครับ
โอเค เข้าไปดูโอ้โหบ้านโบราณนะ มา เดี๋ยวก่อนเราจะสูบสระเดี๋ยว ไปชมไรนาสวนผสม ของครูบ้านหนองบอนหน่อย ไหนมาแล้วแหมมีกระท่อมทำใจโอ้น้ำถ้าน้ำเต็มนี่นะถ้าน้ำเต็มนี่นะกระท่อมไม่เหลือจม <laughs> แต่น้ำเต็มนี่กระท่อมไม่เหลือจม แซวครูแซวครู อ้าวโอ้มีช่องตรงนี้ไม่ต้องเปิดตรงนี้ไม่ต้องเปิดอันนี้กันไว้นี่ช่องคนเข้าอยู่ตรงนี้ครูเข้าใจคิดเนี่ย ครูได้คิดได้ไงในทางเข้าเนี่ย
เข้าโบราณ
อ๋ออย่างเงี้ยทางเข้าโบราณใช่ไหมอ๋อเนี่ยนะครับนี่
คนเข้าได้
อันนี้ประตู
เป็นร้อยปีแล้วมาอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ทางเข้าโบราณเป็นไม้สองทำเป็นง่ามมุดเข้าเลยฟับ
ควายแต่ก่อน
แวบนั่น ใครเข้ามามา
มีกระโต
ก่อนเข้ามา พระโรงเข้ามา แวบมาไม่ต้องวัวควายก็เข้าไม่ได้ด้วย
กระโตบ
อันนี้อะไรนะ
กระโตบกระโตบ
โอ้นี่กระโต๊ะโบราณกระโต๊ะไม้ แคมปิ้ง แหมครู เข้าใจทำ น้ำหยดครูปลูกอะไรนะมะไฟเหรอ
โอ้หลายอย่างอยู่ดูเอา
ละมุดอ่ะนะ
มะม่วงนั่นละมุดตอนเองหมดเลย
อ๋อละมุดตอน
ไอ้มะนาว มะละกอผมปลูกมีแต่ตัวผู้กับทั้งหมด
น่าปลูก มะละกอตัวผู้
ไม่มีตัวเมียเลย
อ๋อ
ออกดอกมามีแต่ตัวผู้
ไม่ปลูกมะละกอกระเทย
มันไม่ได้กันเทยดิปลูกเม็ดหรือมีแต่ตัวผู้
อ๋อ ปลูกเม็ด
กล้วย ปลูกทำดีดิ
ครูไม่ได้เพาะ
ก็หวานเม็ดเลยใส่เม็ดเลย
ใส่เม็ดเลย
นี่ครับคอก
ตามหลักเขาต้องเพาะก่อนเลยเอาหว่านเม็ดเขาหว่าน3ลูกก่อนไม่ใช่ไหม
ผมไม่รู้เดี๋ยวผมใส่เป็นกำเป็นกำนะให้น้องๆนี่ให้หมักคุย
ไม่เขาว่ามันมีที่ดูเด ฮะมะละกอมันมีที่ดูเดครู บอก
งั้นดูไม่เป็น
เขาบอกถ้าไอ้ตัวไหนมันมีอะไรอ่ะมันยังไงเนาะ
เขาบอกอยู่
มันขึ้นใบเปล่ามันยังไงนะผมลืมแล้ว ต้องไปเปิดใครอยากรู้คอมเมนต์มา ใครรู้บ้างมะละกอเขาดูยังไงคอมเมนต์มา อันนี้แตงกวาว่าแตงไทย
ใช้ ปลูก
แตงไทยมะละกอ น้ำหยด นี่พื้นที่ประมาณ2 ไร่2 งาน
2 ไร่
2 ไร่เลยเหรอเนี่ยปลูกเนี่ย
ใช่มา2 ไร่
ไปถึงนู่นเหรอ2 ไร่
ที่นู่น เดี๋ยวน้ำมันหมดเลยจะสูบน้ำมาใส่ตรงนี้นี่
อ๋อสูบน้ำขึ้นนี่เลยเหรอ
สูบน้ำจากสระนู้น
อะไร
ให้มันไหลมาลงนี่
อ๋อ โอเค เดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตครู
เอามาดูวะ
นะ
อันนี้มันแรงโพด แรงสุดๆเลย
ครับมันก็แรงอย่างนี้แหละ
เด็ดมาตายหมดนี่ มันใบมันแห้งตายเลย มันลำไย
ตาย ลำไย
นี่มะละกอตอนมาจากโรงเรียน
ตอนมะละกอ
แต่ตอนมามันจะได้ผลชัวร์แล้วไง
ตอนแบบไหนตอน
ตอนกิ่งมันมาครับ
อ๋อตอนกินมันมาเลย
ใช่ มันเป็นตัวเมียชัวร์แล้วเพราะว่า
โอ้มะละกอตอน
มันตอนมาเนาะมันรู้เพศแล้ว แต่ถ้าปลูกเม็ดมันไม่แน่
กล้วย ตอนนั้นผมก็เอากล้วยครูไป
ไปกินไหมล่ะตายอ่ะ
จะ ลืมรดน้ำ
ดูแลยาก
จะได้กินอยู่แต่ลืมรดน้ำกำลังจะได้กินแต่ลืมรดน้ำตายเลย
นี่ ได้อยู่ใช่ไหม กล้วยหอมทองเนี่ย
ควายมันลงเลย
มันดูแลยาก มันต้องเอาใจมัน
หอมทองต้องเอาใจอ๋อ
ได้ดีนะ ดีแล้ว ถือว่าแรงอยู่น้ำมันลดแล้วเหลือแค่เอว ไม่พอ
ปลาช่อนเยอะนะ
จากนุ่นมีตัวใหญ่ๆ จะสูบนี่นะ
ไปเดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมสูบปลานู่นสระนู่น ครูก็มีสองสระครูแกนาเยอะ
อันนี้ทางนี้ยังไม่ดูแลเท่าไหร่หรอกทางนี้
อันนี้หอมทองดูตัวแค่นี้เอง
ปล่อยอันนี้ทางฝั่งนี้ปล่อยทิ้ง
แหม เราเนี่ยเนาะตัวแค่นี้เองมีลูกแล้ว ดูตัวยังไม่ถึงเอวเลยมีลูกแล้ว
แม่ชอบกินถั่วแปบปลูกให้แม่
ตัวแค่นี่เองนี่เท่าเอวคนนะ หอมทอง กล้วยหอมทองอย่างเงี้ยเหรอครู
ผมทอสลับกับกล้วยน้ำว้า
อ๋อ
ปนกัน
เราได้แบบเป็นเราค่อยปรับไปด้วยนะคุณ
ทำไปเรื่อยครับ
อันนี้โครงการอะไรครูเนี่ย
หมักปุ๋ย
อ๋ออันนี้อ๋อปุ๋ยหมัก
เราก็เอาเศษไม้แล้วก็ผสมกับขี้วัวขี้ควายหมักไว้
ว่างๆถ้าส้วมเต็มก็มานั่งตรงนี้ได้เนี่ย
ได้ พอดีเลย
ปุ๋ยหมัก
ม่วงนี่ปลูกใหม่มันก็แตกยอดมะม่วงมันทนอยู่แล้วมะม่วง
ใช่
แต่ไอ้พวกเงาะพวกอะไรไม่ค่อยทน มาไฟตายแล้วตายอีก
ไม่เป็นไรตายเดี๋ยวเราขุดที่เก่าปลูกใหม่
ไฟไม่ค่อยทน มันอ่อนแอมาไฟแมงก็กินดี
ไฟมันอ่อนแอมันโดนแดดเยอะเกินนะครู
แต่ละมุดทน
มาดูหน้าฝนด้วย
มันโดนแดดเยอะเกิน
รอฝนมาก่อน
ขันชนะเลย
ข้าวทิ้งคายเตอร์
นี่เชยกรอย โอเค เตรียมพร้อมเดี๋ยวเราจะส่งน้ำ จากนาตรงนี้เอ้ยต่างนาจากสระตรงนี้
จากโบ
จากสระมาจากบอยนะ ลำเลียงมาทางนี้ผ่านทางนี้ผ่านครูตักด้วย แล้วผ่านมาทางนี้ ผ่านไปทางนี้ไปทางนี้แล้วไปนู่นแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปนู่นนู่นแล้วก็ไป
มันจะไปไหมลองดู
หาสวนกล้วยเราจะตามไปดู
มันจะไปไหมล่ะ
ว่าเป็นยังไง เรามาสตาร์ทเครื่องดูก่อน มาแล้วครับน้ำไปแล้ว มาเดี๋ยวเราจะตามไปดูน้ำมันจะไปอยู่ตรงไหน สูบสะเอาปลา แล้วก็เอาน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งนาแล้ว ครึ่งนา ประมาณเกือบ200 เมตร ประมาณร้อยกว่าเมตร จะไปทางโน้นแล้วก็ซิกแซกไปหา ทางนี้ซิกแซกไปทางโน้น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  ไปหาต้นกล้วยของเรานะครับ โอ้โห ปลาเนี่ยใหญ่เท่าหน้าเลยพีท
ดูจากมือครับ
เอายกใส่เทียบหน้า
อ้วนตึ๊บเลยตัวนี้
นี่ปลาซิวเราก็มีปลาซิวเราก็มี
ว่าของลุงกระจอกอะดูของนายสิ
ปลาซิว โอ้โห
เองตัวเดียวของลุงดูลุงกี่ตัว นี่ของลุงเป็น10 20 30
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว นี่อันนี้เชือกเราดึงรถไถไว้ ให้มันตึง นี่นะครับหลักสูตรการ สูบสระ อันนี้เผื่อใครๆที่ไม่รู้นะจ๊ะ นี่ <laughs> เผื่อใครที่ไม่รู้ นี่ เราตอกเหล็กดึงไว้ ขันชนะ สังกะสีวาง ปั้นคะนา ปั้นคะนา นี่ปั้นคะนา เอาดินโปะข้างๆไม่ให้ดินมันถล่ม เครื่อง รถไถของเราไม่ต้องเร่งมาก ถ้าเร่งมากดังเดี๋ยวมันจะดังสายพานจะไหม้ ไปเรื่อยๆนะครับดูน้ำ เครื่อง เร่งขนาดนี้พอดี เร่งเครื่องขนาดนี้กำลังพอดี ดูว่าน้ำมันเต็มท่อไหม นะครับ เครื่องไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะนะเครื่องบูต้า เร่งแค่น้ำเต็มท่อ พอ อันนี้น้ำมันดักเลย ดักไรเฮ้ย
ไม่เกิน
อ๋อ อันนี้น้ำมันเรามาครึ่งถัง เราซื้อมาสำรองแล้ว แกลลอนหนึ่ง200สวัสดีครับ มาดูตาครับ พ่อของครู แกเป็นคนวางแผนทำน้ำไหล ทำน้ำไหลไปหาสระนู่น
โอ้ไกลมาเลยกว่าจะถึง
ไกลว่ะ
โจนแบกนี่ก็
ไอ้นาเบกว่ะ
วิโจทำได้แบกนะ
อ๋อดอนเฮ้ย
รอเลยรอเลย
โอเคครับน้ำไปถึงแล้ว นี่ไกลประมาณ250 เมตร ไปหาต้นกล้วย300เนาะ เดี๋ยวเราไปดู เราสูบน้ำจากตรงนี้ ไหลไปตรงโน้นไปเดี๋ยวตามไปดูตอนนี้ พ่อแกบอกว่าน้ำถึงนาแล้วถึงสระแล้ว ฮ่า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  ไปเดี๋ยวตามไปดู อันนี้น้ำมันไปทางรถเกี่ยว ทางรถเกี่ยวนี่มันเป็นพื้นที่นาเสมอ นี่มันเป็นนาเสมอนะครับนาเสมอ น้ำก็จะแทรกไปทางโน้น มันจะไหลมาทางนี้อันนี้หักโค้งครับอันนี้หักโค้ง พื้นที่หักโค้ง ไปอันนี้จะถึงสระแล้ว นี่มานี่แล้วซิกแซกมาทางนี้แล้ว นี่แล้วน้ำ ก็ไหล นี่แล้วน้ำก็ลงสระนี้ ลงสระนี้ครับ จากสระนี้เราก็ดูดไปรดผักทางโน้น โครงการครูตักสุดยอด นี่ครับ เราก็ได้ปลากินด้วย แล้วก็ได้น้ำบางส่วนด้วย ได้ทั้งน้ำได้ทั้งผักได้ทั้งปลา นี่ครับอุดมสมบูรณ์ครับ พื้นที่ภาคอีสาน <laughs> นี่ครับพืชผักหลายอย่าง โอเคนะครับ นำเสนอ ผิดพลาดขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับช่าง ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ช่างมีประสบการณ์แต่เรื่องซ่อมรถ ถ้าเรื่องซ่อมรถปรึกษาช่างได้ น้ำไหลแรงกันนะนี่ น้ำไหลแรงกันนะมาดูมาฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงน้ำฟังเสียงน้ำ ดูครับ โอ้โหฟังเสียงน้ำไหล ไหลลั่ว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  นี่ ระยะทางน้ำ โน่นไปโน่นซิกแซกไปโน่นไปโน่น ประมาณ300 300 400 เมตร น่าจะ300 400 เมตร เพอครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเมตร โอเคนะครับผม นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ท่านใดอยากให้ช่าง นำเสนอเรื่องใด ฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อ ไปละ